It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคทุกคนก็สวัสดีชาวผู้ชมทุกท่านที่ผม QXMDI TV คนเดิมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 นั่นเองกับ skin ใหม่อีกแล้วเป็น skin เสื้อ ผมน้ำตาลเสื้อฟ้านั่นเองไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับหลังจากที่ 1.17 ปล่อยตัวออกมาแล้วผมได้สอนโหลด 1.17 ไปเอ้ยเฮ้ยมันมีเมืองด้วยเย้ไอ้ skeleton สวัสดีคุณ skeleton อย่ายุ่งกับผมนะ เพราะตอนนี้ผมก็ได้ลง shader แสงเงาที่ไม่ทำให้เครื่องผมไปสบาย แต่จะบอกว่ามันสวยไหมก็พอได้แหละ มันอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น ไป โอเค ไปเดี๋ยวเรามาจัดการกันมันอาจจะ bug ๆหน่อยสักเล็กน้อยเพราะว่าผมลง mod ปืนไว้ด้วยนะ แต่ว่าปืนมันไม่ได้ craft ตอนแรกก็คิดว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสูตร craft ให้อะที่ลงมา แต่มันก็ไม่มีเดี๋ยวผมค่อยไปเอาออกทีหลัง แย่แบม เดี๋ยวเรามาตัดไม้ตามเกมเอาชีวิตรอดที่หลายคนรู้จักกันนั่นคือการตัดไม้หลังจากที่เราตัดไม้เสร็จ ตอนนี้บางทีผมก็รู้สึก มันตันจริงๆแล้วอะที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนี่ก็ ถ้าช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปนี่ก็ไม่ได้อะไรมากครับ ติดเรียนและอีกอย่างนึงก็คือ คิดไม่ออกจริงๆจะทำคลิปอะไรดี ปกติก็พยายามหาคอนเทนต์ที่มันมีใน YouTube เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิป และไม่เบื่อแต่หลายคนก็อาจจะเบื่อกัน ขออภัยด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำคลิปแบบไหนให้ท่านผู้ชมแบบ ดูกัน พยายามทำแล้วนะแต่ว่าเหมือนหลายคนไม่ดูกันนะ ก็เพื่อนผมอยากให้ผมสอนโหลด Minecraft 1.17 ที่ผมเล่นก็สอนโหลดไปแล้วแต่คนดูก็เพิ่ง2คน เศร้าเลยเห็น ผู้ติดตามก็ลดลงตอนแรก19ตอนนี้เหลือเป็นประมาณ เหลือ10อะไรนะ18ลดมา1คน เห็นแล้วรู้สึกแบบ มันเริ่มท้ออ่ะ โจทย์ที่จะคิดในการทำก็ไม่คิดไม่ออกแล้วอ่ะ แล้วมาเห็นผู้ติดตามลด เนี่ยก็เสียใจอะว่าทำมาแบบ ก็ นะแต่ก็ไม่ได้ว่านะครับก็มันเป็นสิทธิ์ของบุคคลแหละว่าจะดูหรือไม่ดูก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับถ้าจะไม่ดูก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่ากัน โอเค ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไอ Enderman เราอย่ามองตามมันนะครับ ไม่งั้นเราเสร็จเลยแหละ มันเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบให้คนอื่นมองตา สงสัยจะรักตัวสงวนตัว โอเค นะอย่ามอง อย่ามอง อย่ามอง Enderman อย่ามองนะ Enderman เอ้ยจ้า Enderman เราไม่เคยรู้จักกันนะแมนอย่ามองตานะมองเมื่อไรเรา วุ่นวายกันทันที จึ๊บ จะใช้วาร์ปมาปึ้งจักเอด้านล่างนี้สะดุ้งเลยนะเนี่ยเฮ้อ จึ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำเหมืองย่อมๆแถวนี้ ที่จริงตัวนี้มันก็เป็นเหมืองแหละแต่ไม่อยากกล้ายังไม่อยากลงไปเดี๋ยว ปะทะกับ Enderman ไม่ไหว อุ้ยจัดหยุดดีเจอเหล็กแล้ว จัดไปครับ เตาเผาฝุดแนนมาเลย pickaxe หินขวานหินต้องมา ดาบหินต้องมา ครับ ยังใส่ไม้เข้าไปเลย ไปขุดเหล็กกันนี่โอเจนาตี เหล็กมาแล้ว มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย เวอร์ชัน 1.17 นี่แร่เยอะมาก ก็พยายามอยากจะพยายามทำให้มัน คลิปมันไป ยาวๆแบบ ไม่ หายไปเหมือนสมัยตอนที่ เอาชีวิตรอดช่วงแรกเอาชีวิตรอด 1.8 อะ ที่ทำไปไม่กี่คลิปก็หายอีกแล้ว ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า มันคิดไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรต่อ Enderman ไปยังเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราจะค่อยต่อลงไปเรื่อยๆชุบจุ๊บมาอ้าว จุ๊บ เราจะขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆ ชุบ ก็อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยนะครับหลายคนก็บอกว่า ทำไมคลิปมันไม่สนุกอะไรทำนองนั้น ก็พยายามทำให้มันสนุกแล้วนะ ผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรดีให้ท่านผู้ชมแบบไม่เบื่อกันนะ หลายคนบอกว่าพี่ เฮ้ยมึงทำไมมันนู่นนี่นั่นมัน นั่นนี่นู่นเอ้า ก็มันคิดไม่ออกจริงๆอะ หลายคนผมตอนนี้ก็กำลังจะทำซีรีส์ใหม่อีกแล้ว เพื่อนซีป่วนก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เดี๋ยวผมจะไปเอาแมปเมืองมาแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาแมปนั้นให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สวยกว่าเดิมเดี๋ยว รอติดตามมาแน่นอนอ้าวนี่มัน รอติดตามเลยท่านผู้ชมตอนนี้จังหวะนี้มีอยู่แล้วอะซีรีส์นั้นอะแต่ผมให้คิดก่อนว่าท่านผู้ชมจะดูไหม อยากถามอะท่านผู้ชมจะยังจะดูไหมอะ ไม่รู้อะ ท่านผู้ชม จะดูคลิปแบบล่ะ จะดูไม่ใช่ถามแบบนั้นสิจะถามว่า ท่านผู้ชม เบื่อกันไหมอ่ะ ต้องถามแบบนี้ท่านผู้ชมเบื่อกันหรือเปล่า ถ้าเบื่อผมก็จะ ไป เปิด YouTube แล้วก็ตามหา อะไรมันน่าสนใจแล้วเอามาปรับปรุงเอามาปรับแล้วก็ใช้ใหม่ไม่ก็ไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็เอามาปรับปรุงใหม่ ก็น่าจะได้มั้ง น่าจะนะ นี่ สิหวังว่าซีรีส์จะอยู่นานๆนะเพราะว่าปกติเล่นเอาชีวิตรอดผมเป็นคนที่เล่นเอาชีวิตรอดดูมากล่ะ กากเลยแหละ ก็อย่าว่ากันนะคะผมประมาณแบบผมไม่เก่งจริงๆอ่ะไอ้พวกแบบว่าสร้างอุปกรณ์แบบอะไรนะอิเล็กทรอนิกส์ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเป็นเครื่องปั๊มของต่างๆอันนั้นบอกอยู่ตรงๆครับทำไม่เป็น จริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยทำไม่เป็น เฮ้ยอย่างน้อย ก็เดี๋ยวผมจะหาอะไรต่างๆมาทำมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกัน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวผมขอ หาก่อน หาอะไรมันคอนเทนต์น่าสนใจ คอนเทนต์น่าสนใจที่ตอนนี้ผมกะจะทำอยู่ที่ผมคิดขึ้นมาเองแล้วก็ เพื่อนซีสุดป่วนแล้วก็เอาชีวิตรอดเดี๋ยวอะไรที่คิดได้ตอนเนี้ย แต่ว่าซีรีส์ อีกมากมายก็จะตามมาทีหลังเรื่อยๆนะ เพื่อนซีสุดป่วนนี่กะว่าจะมาแทนหมู่บ้านสุดป่วน เพราะว่าหมู่บ้านสุดป่วนนี่กะจะไม่ทำต่อแล้ว อันนี้ของจริงแล้วนะ ไม่เหมือนคราวนั้นที่เล่น Minecraft 1เอาชีวิตรอด 1.18 อ่ะ เอ้ย 1.18 อะไรล่ะ 1.8 ยังไม่มา 1.8 อ่ะ ที่ผมบอกว่า ผมจะไม่ทำต่อแล้วก็ยังทำอยู่ แต่อันนี้ของจริงแล้วไม่ทำต่อแล้ว อันนี้เอาของจริงแน่ๆแล้ว ผมไม่ทำต่อแล้วนะครับ ซีรีส์เพื่อนซีสุดป่วนอ่ะไม่ใช่เพื่อนซีดิ เพื่อนซีเป็นซีรีส์ใหม่ หมู่บ้านสุดป่วนอ่ะ ผมกะจะไม่ทำต่อแล้วนะ กะจะให้มันเป็นซีรีส์ที่ยังคง ท่านผู้ชมยังเคยดูกัน ถึงแม้ว่าจะทำเพียงแค่10 EP มั้ง10 ตอน โอเค ก็เดี๋ยวรอซีรีส์เพื่อนซีสุดป่วนได้เลย น่าจะมาอีกเร็วๆนี้แหละ มาเนี่ยเพื่อนซีสุดป่วนอ่ะกะมาแน่ชัวร์ 100% แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอ้าวเจ็บเลย ไม่รู้ว่าจะตอนไหนเนี่ยแหละ เพราะว่า เดี๋ยวขอคิดก่อนในเรื่องว่าจะปูยังไง แต่ในเรื่องที่ผมคิดไว้คร่าวๆก็จะปู ประมาณว่ามาเที่ยวเมือง ก็มาเที่ยวต่างๆอะไรทำนองนั้นก็รอติดตามก็มามีแน่เดี๋ยวรอติดตามเลย แต่มันจะมาวันไหนเนี่ยแหละก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ดู คลิปก่อนใครแล้วมาเม้น1เม้น2เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกิ่งก้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในช่อง QXMDI TV ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใครมีคอนเทนต์อะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า